สวัสดีครับเพื่อนๆ PTomAllstar เพื่อนๆเราถามมาเยอะมากนะครับว่าขอพรแล้วหรือยังนะครับพี่ยังไม่ได้ขอพรอะไรเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยว่าจะมาขอพรสักนิดนึงนะครับผมก็เข้ามาที่เอเรนในโลกที่1นะครับผมเลเวลที่ต้องการคือ428นะครับผมถ้าขอพรแล้วนะครับเลเวลเราจะลงไปอยู่ที่427นะครับผม เลเวลที่ขอพรไม่เท่ากันนะครับผมใครเลเวลเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเลเวลที่เราอยู่ในปัจจุบันนั้นนะครับผมมาดูค่าประสบการณ์ของพี่ก่อนจะขอพรนะครับผมก็จะเหลือประมาณ 110,000 นะครับผมก็จะสามารถเปลี่ยนเลเวลเป็น 430 นะครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอพรก่อนนะครับผมพี่จะขอพรเป็นข้อแรกนะครับเพื่อจะขอเป็น off ระยะ 40 นะครับผม ข้อที่2นี่คือจะได้เรื่องของเงินและเพชรนะครับผมข้อที่3นี่ก็จะได้เรื่องของ unit นะครับผม พรข้อแรกก็จะได้มาเป็น off นะครับผมค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นมานะครับจาก 110,000 กลายเป็น 310,000 นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 200,000 เลยนะครับกว่าจะเปลี่ยนเลเวลได้นะครับผม และพรข้อต่อไปพี่จะต้องทำเลเวลถึง 430 นะครับถึงจะมาขอพรข้อต่อไปได้นะครับผมก็ต้องไป ปั๊มเลเวลกันใหม่เลยนะครับผมอันนี้คือ orb ที่ได้มานะครับก็ถือว่าเป็น orb ระยะ 40 แล้วกันนะครับก็เรียกง่ายๆแล้วกันนะครับผม เพื่อนๆถามมาพี่ปั๊มยังไงนะครับผมตอนนี้ค่าประสบการณ์เหลืออีก 315,835 นะครับผม วิธีที่พี่จะปั๊มเลเวลดีที่สุดสำหรับพี่นั่นก็คือการเล่น story แบบยากนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาเล่น story ที่ 22 แบบยากแล้วกันนะครับผมจะได้เก็บ Strong เอเรียนไปด้วยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นแบบยากได้ผ่านสบายๆนะครับผม ถ้าเป็น rate อื่นก็คือต้องวัดดวงกันอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็มาเล่นเป็น story ที่ 22 ดีกว่านะครับผม เข้ามาก็เพื่อนของเรากระโดดเข้ามาด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่ามาเล่นด้วยกันเลยแล้วกันนะครับผมเราต้องการแค่ค่าประสบการณ์ในการเล่นแบบยากเท่านั้นนะครับผมการเข้ามาเล่นของพี่นะครับพี่จะนำโดยมิกาสะนะครับผมวัตถุประสงค์เพื่อจะให้ปั๊มเงินเพิ่มขึ้นมาอีก 15% นะครับผมแล้วก็ใช้ตัว Speed Wagon ใส่ orb ลดเงิน 15% นะครับผมพี่ก็จะปั๊มเงินไปเรื่อยๆนะครับผมโดยปกติพี่จะปั๊มถึง wave ที่ 4 แล้วพี่จะไปลงคูลเลอร์ไว้ทางด้านหลังนะครับผมแต่เนื่องจากเพื่อนของเรามาลงคูลเลอร์ดักไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะเริ่มสร้างคูลเลอร์ตั้งแต่ตรงกลางเลยนะครับผมก็คือปั๊มไปแล้วก็ลงคูลเลอร์ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมพี่จะลงคูลเลอร์ให้ครบทั้งหมด8ตัวนะครับผมเมื่อลงคูลเลอร์ครบ8ตัวแล้วนะครับผมก็จะเริ่มทำการสร้างเออร์วินแล้วก็ทำ buff แบบ manual ไปก่อนนะครับผมลงเออร์วิน2ตัวนะครับอัพให้ max ไปเลยนะครับผมแล้วก็ทำการ buff สลับกันไปนะครับผมช่วง wave ที่5นะครับ wave ที่6นะครับ2 wave นี้นะครับก็แนะนำให้อัพตัว คูลเลอร์ของเรานะครับไปอยู่ในขั้นที่2สัก1ตัวนะครับหลังจากนั้นเราจะปั๊มเงินไปแล้วก็วางตัว อูซุยนะครับผมพี่จะใช้อูซุยเป็นตัว damage หลักเลยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมาสร้างเออร์วินเพิ่มอีก1คู่นะครับผมแล้วก็เริ่มทำ buff วนได้เลยนะครับช่วงนี้เราก็จะทำการปั๊มเงินไปแล้วก็อัพตัวคูลเลอร์ไปนะครับผมอัพคูลเลอร์ให้ปล่อยโคลนได้สัก1ตัวนะครับผม buff วนทำได้ก็ทำเลยนะครับผมและหลังจากนี้นะครับในความตั้งใจก็คือปั๊มเงินไปนะครับเราจะปั๊มถึงแค่ประมาณ wave ที่10ก็พอแล้วนะครับผม เมื่อมีเงินเหลือนะครับผมเมื่ออัพอูซุยไปแล้วเราจะสร้างอูซุยอีก1ตัวนะครับเป็นอูซุยที่ปรับ first 1ตัวปรับ last 1ตัวนะครับผม ก็ช่วยกันนะครับเราจะทำ damage หลักจากอูซุยนะครับผม เพื่อนๆที่มาเก็บ story ที่ 22 แบบยากนะครับก็ใช้ step ในการเล่นแบบนี้เลยนะครับผมสร้างอูซุยให้ได้ 2 ตัวนะครับอัพตันทั้งคู่นะครับปรับ first 1ปรับ last 1นะครับผม สร้างคูเลอร์ให้ครบทั้งหมด 8 ตัวนะครับผมเน้นปล่อยโคลนให้ได้อย่างน้อย 5 ตัวนะครับผม ส่วนตัวชะลอพี่ก็ใช้เป็นตัวคาตาอุริมานะครับผมเพื่อนๆไม่มีคาตาอุริก็ใช้เป็นหนวดดำก็ได้นะครับผมหนวดดำประหยัดกว่าคาตาอุริเยอะนะครับผม การใช้คาตาอุรินี่คือจะได้เรื่องของ damage เพิ่มขึ้นมานะครับผมแต่ใช้เงินค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผมแต่ถ้ามาเล่นด้วยกันแล้วนะครับถ้าเพื่อนลงตัวชะลอไปแล้วนะครับเราก็ save เงินไปลงอย่างอื่นได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะนำไปอัพตัวคูลเลอร์เพิ่มแล้วกันนะครับสำคัญมากๆในการมาเล่น raid ที่รู้สึกว่ายากนะครับหรือว่าด่านไหนที่รู้สึกยากๆสำคัญมากๆก็คือการปั๊มเงินนะครับผมส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับกระจายกันไปวางตัดกำลังก็ได้นะครับผมยังไงก็น่าจะผ่านนะครับผมจะเล่นคนเดียวจะเล่นหลายคนนะครับผมก็ช่วยๆกันวางนะครับผม แต่ตอนนี้ที่มีปัญหามากๆก็คือการใช้แอสตาเข้ามานะครับผมถ้าเปลี่ยนท่าแล้วนี่คนละเรื่องกันเลยนะครับผมเราก็ต้องวางแผนกันก่อนจะเข้ามานะครับผมแอสตาถ้ามาโซโล่นี่สบายนะครับผมแต่ถ้ามาเล่นด้วยกันนี่ปัญหาเกิดนะครับผม ก็ต้องขอบคุณเพื่อนของเรามากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาช่วยกันในวันนี้นะครับผมก็จบไปแบบ400กว่าวินาทีนะครับผมเพื่อนๆที่จะมาเก็บ Strong Alien แบบยากนะครับก็ใช้แนวทางนี้ในการเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูค่าประสบการณ์กันดีกว่านะครับผม จากเดิมค่าประสบการณ์ก่อนจะเปลี่ยนเลเวลนะครับ 315,000 นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่ 285,000 นะครับผม ค่าประสบการณ์ที่ได้มาก็คือประมาณ 30,000 นะครับผม ก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับที่ต้องการจะเก็บเลเวลตัวเองนะครับก็มาเล่น story 22 แบบยากนะครับจะได้ค่าประสบการณ์ประมาณ 30,000 นะครับผมถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเพิ่ม 2 เท่าเป็น 60,000 นะครับผมตอนนี้ค่าประสบการณ์อยู่ 285,000 นะครับ835 นะครับผมพี่จะลองไปเก็บ พ่อเบจิต้านะครับผมเนื่องจากการมาเก็บพ่อเบจิต้าก็เป็น raid หนึ่งที่ทำให้เลเวลของพี่ขึ้นเร็วมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเรามาเล่นพ่อเบจิต้าแล้วนะครับผมจะได้ค่าประสบการณ์ประมาณเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาเลือกการเล่นเป็นแบบปกติก็พอนะครับผมแบบยากค่อนข้างจะยากมากๆนะครับแทบจะไม่มีโอกาสในการผ่านได้เลยนะครับในการโซโล่นะครับผม เข้ามานะครับผมเดี๋ยวพี่จะไล่ step ให้กับพวกเราเลยแล้วกันนะครับผมใครที่มีคูลเลอร์นะครับผมแล้วก็มีอูซุยนะครับจะเข้ามาเล่นแบบโซโล่นะครับผมก็วางตัวปั๊มเงินก่อน wave ที่ 1 จะเริ่มเลยนะครับผมปั๊มเงินไปเลยนะครับประมาณ3 wave ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะดูเงินที่เด้งขึ้นมาใน wave ที่4นะครับผม ว่าสามารถที่จะวางอูซุยได้ไหมนะครับผมถ้าวางอูซุยได้เราจะวางอูซุยก่อนนะครับ1ตัวแล้วก็ไปวางตัวคูลเลอร์นะครับผม แล้วก็ปั๊มเงินไปเลยนะครับผมในช่วงต้น wave แบบนี้นะครับผมภายใน wave ที่ 5 นี้นะครับการวางคูลเลอร์ประมาณ 5 ตัวนะครับยิ่งคูลเลอร์เราใส่ off ไฟมาแล้วนะครับผมเอาอยู่สบายๆนะครับผมหลังจากนั้นเราจะวางตัวอูซุยของเราอีก 1 ตัวนะครับอูซุย 2 ตัวนี้เราจะปรับเป็น First 1 Last 1นะครับผมหรือจะปรับเป็น Strong 1 กับ First 1 ก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำการปั๊มเงินไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็วางตัวเออร์วินนะครับผมอัพให้ตันเลยนะครับผมแล้วก็สลับ buff ไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อ buff ดับเราก็กดอีกตัวหนึ่ง buff เข้าไปใหม่นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะปั๊มเงินไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องรีบอัพอะไรนะครับผม เราจะปั๊มเงินกันไปจนถึงประมาณ wave ที่ 10 นะครับผมและเมื่อมีเงินเราก็จะมาสร้างเออร์วินอีก 1 ตัวนะครับผมเทคนิคการ buff นะครับผมสำหรับพี่แล้วนะครับจะสร้างเออร์วินเพิ่มมาอีก 1 ตัวแล้วก็เริ่มทำ buff วนได้เลยนะครับผมและเมื่อมีเงินเราก็จะสร้างเออร์วินเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับผม แล้วก็รอจังหวะเออร์วินที่เราทำ buff วนไว้คู่แรกนะครับทำงานเสร็จนะครับเราก็จ้องที่จะทำเออร์วินคู่ที่ 2 ในการทำ buff วนต่อเลยนะครับผม เรื่องเทคนิคของการ buff นะครับก็เป็นประสบการณ์นะครับถ้าเราเล่นคล่องๆบ่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะ buff ทีละตัวหรือ 2 ตัวนะครับเราก็สามารถทำ buff วนโดยการเติมเออร์วินไปได้เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการทำ buff วนนะครับก็เริ่มจากการสร้างเออร์วิน4ตัวแล้วก็เริ่มทำ buff วนก็จะง่ายที่สุดนะครับผม สำหรับการมาเล่นแบบพ่อเบนะครับผมถ้ามีอูซุยกับคูลเลอร์แล้วนะครับก็สบายๆมากๆนะครับผมเน้นไปที่อูซุยก่อนนะครับอัพอูซุยให้ตันนะครับโดยเฉพาะตัวที่เราปรับ last นะครับผมให้ตันไปเลยนะครับผมและตัวที่ปรับ first ก็อัพให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับผมส่วนคูลเลอร์นะครับอัพให้ตัน5ตัวนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับผมอันนี้พี่ก็อัพปล่อยโคลนแค่5ตัวนะครับที่เหลือ ก็ลงคูลเลอร์ไปให้ครบทั้งหมด8ตัวนะครับผมเงินที่มีอยู่นะครับก็นำไปเติม damage ให้กับคูลเลอร์ได้เลยนะครับผมจะอัพเป็นขั้น1ก็ได้นะครับผมคืออัพให้เงินหมดนะครับไม่อยากให้เงินเหลือคาไว้นะครับผม ส่วนตัวชะลอพี่ก็ใช้เป็นคาตาอุรินะครับผมแต่เพื่อนๆสามารถใช้เป็นหนวดดำก็ได้นะครับผมแนะนำว่าให้วางไว้ปลายสุดของการโจมตีอูซุยนะครับผมแล้วก็ปรับเป็น last เลยนะครับผม ส่วนหนวดดำอีกหนึ่งตัวก็ตั้งบริเวณของอูซุยก็ได้นะครับผม ไว้สำหรับเก็บตกตัวร่ายเวทและก็ตัวโคลนนะครับผมแต่ยังไงก็ผ่านสบายๆนะครับสำหรับ raid พ่อเบจิต้านะครับผมจะมาโซโล่มาเล่นกับเพื่อนนะครับผมก็เล่นแนวทางนี้เลยนะครับถ้าเรามีคูลเลอร์นะครับผม ก็ตั้งรับตรงกลางได้เลยนะครับผมก็จะจบประมาณ400กว่าวินาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูค่าประสบการณ์กันนะครับในการเล่นพ่อเบจิต้านะครับผมจาก 285,000 นะครับผมก็จะลดเหลือ 273,000 นะครับก็คือได้ค่าประสบการณ์มาประมาณ 12,000 นะครับผม ถ้ามาเก็บในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะได้ค่าประสบการณ์ประมาณ 24,000 นะครับผมเพื่อนๆก็เลือกเอาเลยนะครับแนวทางที่จะเพิ่มเลเวลตัวเองนะครับผมเลือกแบบ story แบบยากหรือจะมาเล่นเก็บ rate พ่อเบจิต้านะครับผมส่วนการเก็บ Infinity ก็ได้ประมาณ 7,000 นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม Allstar Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ